สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากห้องส่งเคลื่อนที่ ในบริเวณภายในจังหวัดขอนแก่นเมื่อนี้ตรงกับวันที่ 23 มิถุนายน 2560 เวลาประมาณ 21 นาฬิกาครับ เป็นประจำซุมื้อที่เราสิต้องมาพบมาพ้อกัน มาเว้า มาพูดคุยกันมีเรื่องเล่าคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็ได้ฟังเรื่องเล่าของ คนที่อยู่เมืองไทยเอาผมขอเป็นตัวแทนในการบอกเล่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในเมืองไทย ทั้งที่กำลังสิเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นผ่านมาแล้ว แบ่งปันกันครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง รถการใช้รถการใช้ถนน ที่ คน บ้านเฮามีความต้องการอยากรู้หลายที่สุด บ่อยากได้รู้ว่าสิเอาไปเปรียบคนอื่น สามเหลี่ยมด่านเปาผมไม่รู้ว่าสามเหลี่ยมมันอยู่ตรงไหนผมสิไปหันละผมสิไปมองหันละเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมสิขับรถไปผมสิขับรถไปเรื่อยๆแล้วกัน กะชี้เป้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมสิไป นอนด่านเปาอยู่เมืองไหนอ่ะผมสิไปอิ่มแล้วอิ่มแล้ว นะครับ ผมจะไปด้านสามเหลี่ยมมันละ ต่อเว้าเดี๋ยวเว้าก่อนนิดนึงก่อนเดี๋ยวก่อนสิไปสามเหลี่ยมจักอยู่เมืองไหนบ่รู้จักดอก เดี๋ยวค่อยบอกทางกันแล้วกันสิไปด้านเมาละ ผมขอเว้าเรื่องทรัพยากรก่อน ประเทศไทยนี่เป็นประเทศ ที่ อุดมด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ แล้วประเทศไทยผมใช้คำว่าเป็นประเทศหนึ่งใน จำนวนบ่กี่ประเทศที่มีการแบ่งปันทรัพยากรอย่างบ่เท่าเทียม ผมสิยกตัวอย่าง เรื่องที่ดินณปัจจุบันนี้คนที่ครอบครองที่ดิน มากมายที่สุด ในประเทศไทย กลายเป็นพวกนายทุน เงินทองที่เขามีแทบสิบอกว่าซื้อได้เกือบ ครึ่งค่อนประเทศได้แล้ว ต่อมา ทรัพยากรเหมืองแร่ ทรัพยากรเหมืองแร่เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบ่แม่นว่าสิเป็นแร่หินหรือว่าสิเป็นดินเป็นหินเป็นอิหยังกระซังทั้งอยู่ที่งอกเงยบน ดินขึ้นมาเหนือดินขึ้นมาแล้วก็ที่อยู่ใต้ดิน หรืออยู่ในดิน ทรัพยากรพวกนี้แหละครับ ที่ประชาชนคนทั่วไป บ่มีโอกาสได้ใช้และก็เข้าบ่ถึง ในการแบ่งปัน คนที่เข้าถึงในการแบ่งปันคือระบบนายทุนเท่านั้น เพราะกฎหมายเขียนให้จังซั่น แต่ว่าถ้าสิมองเบิ่งในอีกมุมหนึ่งบอกว่ากฎหมายก็ได้เก็บค่าภาคหลวง กฎหมายก็ได้เก็บค่าตรงนั้นค่าตรงนั้นอย่างเป็นธรรมแล้ว อย่างเป็นธรรมสำหรับท่านแต่ว่าประชาชนเป็นธรรมสำหรับพวกท่านบ่ เขามีความรู้สึกเป็นธรรมตรงนั้นบ่ ผมยกตัวอย่าง ทรัพยากรแร่หรือหินที่อยู่งอกเงยขึ้นจากแผ่นดินขึ้นมา การระเบิดหิน จริงอยู่หินส่วนหนึ่งมันก็สามารถเป็นสินค้าสร้างรายได้ สร้างงานสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเม็ดเงินออกมา แต่ว่าสิ่งที่ภาคประชาชนได้ล่ะครับ มีแต่ได้โลกบริเวณไหนที่มีเมืองที่มีโรงโม่ บริเวณนั้นสิล่างไปด้วยผู้คน สิมีแต่ โรงงานสิมีแต่ธุรกิจเกี่ยวกับ10 ล้อ ร้านซ่อม10 ล้อ ร้านซ่อมร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พวกนี้ สารพัดพวกนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่า ทรัพยากรมีมากมายแต่ว่าภาคประชาชนบ่ได้สามารถเข้าถึงได้ต่อมา เป็นทรัพยากรทางทะเล ทรัพยากรทางทะเลส่วนหนึ่งไอ้ที่ดินที่อยู่บริเวณชายหาดบริเวณเขาบริเวณอย่างนั้น โรงแรม หรู5 ดาว 6 ดาว 8 ดาวจังสิ10 ดาวยังก็สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับคนต่างชาติทั้งนั้นเลย ถูกต้อง ว่าเป็นการลงทุนถูกต้องนำเงินจากท่องเที่ยวต่างประเทศแต่ผมมองว่า คนในท้องถิ่นเองนั่นไง ภาคประชาชนนี่ครับ ที่บ่มีโอกาสได้ใช้ทรัพยากรเหล่านั้น ต่อมา ทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรน้ำผมหมายถึงว่าน้ำใต้ดิน ประชาชนเอาขึ้นมาก็เพื่อได้ใช้แค่อุปโภคบริโภคเล็กๆน้อยๆ <coughs> ขออภัยแต่ว่านายทุนล่ะครับ นายทุนเอาขึ้นมาเฮ็ดเป็นธุรกิจขายน้ำขายร่ำขายรวยขายทั่วประเทศขายมหาศาล เอาไปผลิตเหล้าเอาไปผลิต นะเอาไปผลิตทั้งหมดนั่นแหละที่เกี่ยวกับกระบวนการ ที่เขามีส่วนร่วม นี่คือการเข้าบ่ถึง ของภาคประชาชน ทรัพยากรทางธรรมชาติวิวทิวทัศน์ต่างๆไอ้ตรงนี้ยอมรับอยู่ว่าเข้าถึงแต่ว่าเข้าถึงในส่วนหน่อย ผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้บอกที่เขาเอื้อน สามเหลี่ยมเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่ง ว่าด่านเมาอยู่สามเหลี่ยมแม่นหม่องนี้บ่ ผมจะอยู่นี่คืนหนึ่งอะครับ มื้ออื่นเนี่ยผมค่อยสิไป มื้ออื่นนี่หลังจากแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้วค่อยสิเดินทางกลับอะครับบ่มีอะ ตรงไหนที่เอิ้นสามเหลี่ยมอะ ด้านนี้เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนเนาะ บ้านสามเหลี่ยมอยู่ทางไหน บ่มีนะครับหน้าเส้นทันบ่มี เอากินข้าวอิ่มกับปฏิบัติหน้าที่ภารกิจ ที่ เพื่อได้มอบหมายไว้ให้นั่นละเฮ็ดไป บ่มีนะครับนี่เส้นทันด้านซ้ายมือเป็นเส้นทัน อันนี้เป็นทางรถไฟ บ่มีอะครับ ผมสิลงได้ป่ะเนี่ยผมขอมาจังสิล่ะผมสิออกบ่ถือ นี่เวลาโอ้นาฬิกาผมมีผมตั้งนาฬิกาบ่เป็นใช่ไหมป่ะนี่ ไปตั้งในนาฬิกา ไอ้เอารถไปเฮ็ดอยู่ศูนย์นะเพิ่นถอดแบตเตอรี่ออก เพิ่นอาจสิลืมตั้งให้ผมอะครับ ผมก็ตั้งว่าเป็นดอก ตู้สามเหลี่ยมอยู่หม้องไหนนั่นล่ะ บ่รู้จักเด้เอาสิจอดรถไหนไหนลองบอกว่าผู้ใดรู้จักตู้สามเหลี่ยมอยู่ข้างไหนอ่ะ ผมจอดรถละ ซ้าย ตรงไหน ซ้ายข้างหน้าบ่ คือแยกข้างอุโมงค์ครับผมอ๋อสามเหลี่ยมคือแยกข้างอุโมงค์ แยกอยู่ฝั่งขอนแก่นหรือฝั่งทางชุมแพ แยกอยู่ฝั่งขอนแก่นหรือฝั่งอยู่ชุมแพอ๋อตรงไปเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก สามเหลี่ยมอยู่บนอุโมงค์ครับอ๋อเมื่อกี้นี่ผมลอดอุโมงค์เป็นมา ใกล้แล้ววนกลับทางเดิมครับแต่ไม่ลอดอุโมงค์ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยกันให้ไม่รู้เรื่องกัน เดี๋ยวด่านเมาสารกลางเมืองตัวนี้บ่ แมนอยู่ฝั่งชุมแพแมนบ่ มูลมั่งกาฬสินธุ์อยู่ฝั่งชุมแพหรืออยู่ฝั่ง ทางนี้ ซ้ายสารละ นี่ผมอยู่เนี่ยสามเหลี่ยมอยู่บนอุโมงค์ เลี้ยวซ้าย เข้าใจอยู่เดี๋ยว แยกอุโมงค์ ซ้ายสี่แยกไฟแดง เอา เอ้ยจะไปล่องเมืองไปนี่ ขับรถเนี่ยขับรถไปใส่อีก ขับรถไปใส่ อ๋อแยกไปทางชุมแพโอเคไปทางชุมแพ ใครจะไปทางชุมแพอ๋อเดี๋ยวผมกลับรถนี่ก็ได้ กลับรถนี่ละ กลับรถออกไปเลี้ยวขวาแม่นบ่โอเค แยกทางไปสนามบินโอเคจบ อยู่ข้างบนอุโมงค์เลยบ่ บ่ต้องลงอุโมงค์ ชิดขวา เอา บ่ต้องลงอุโมงค์ก็ต้องชิดซ้ายตัวพอ อยู่ข้างไหน โอ้เปิดไฟขออภัยฮ่าช่วยกันนะปานตายเห็นเนาะเปิดไฟว่าสั่น <coughs> บ่ได้เปิดฮอตไฟ ห้ามลงอุโมงค์อีกครับผมเจ้านายบ่ลงดอก ถอดขั้วแบตออกมันก็ล้างข้อมูลนิรภัยนั่นแหล้วมันถอดขั้วแบตออกเนาะ ใช่มันเขาเลี้ยวขวาเขาต้อง เรียกนี่แหละ วิทย์สุวิทย์ นะครับ ป๋าไม่รอดอุโมงค์มาเลี้ยวซ้ายเจอเลยครับอ๋อไฟหน้าเปิดแล้ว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 เปิดไฟหน้าแล้ว ตรงยังไง ที่ไปด้านอยู่สามเหลี่ยมที่ไปตรงเลย ไปเห็นยังขอนแก่นน่ะจะแจ้งความจับตำรวจแล้วมืออื่นน่ะ มาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพครับ มาจากกรุงเทพ แม่นดอก บอกให้เจ้าเลย ชะตาฟ้าโอ้ ลืมเลยนี่แบตเตอรี่สิหมดตัวนั้นเห็นบ่นั่น เลยสิบ่ได้เอาไปมาเลยสิบ่ได้ถ่ายทอดสดดินั่น ตายตายตาย แบตเตอรี่สิหมดแบตเตอรี่สิหมด บัดนี้ เอา โอ้ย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  ต้องไปบ้านสีทานละรู้จักอยู่ เว้าดังกว่านี้เพิ่นก็บ่หนีมันบ่หนีดอก หนีไปไสเดี๋ยวนี้ กินข้าวแล้วกินข้าวกับก้อยแล้วเมื่อกี้นี่ กินว่าอิ่มเราก็ไอ้เอากินอิ่มคักโพดวันย่านหิวอีกกันห่อสมมา3ห่อกับข้าวปั้นนึง ฝนตกหัวกระเซ้าครับขอนแก่นฝนตกหัวกระเซ้า ฮอดใส่แล้วฮอดเรื่องทรัพยากรเมื่อกี้นี่ ในทรัพยากรต่างๆเหล่านี้ล่ะ ที่โอกาสของเฮาอ่ะ คนที่ ชาวบ้านอีหลีเขาบ่ถึงทรัพยากร ผมยกตัวอย่าง วันที่ผ่านมามีการจับกลุ่ม ผู้ไปบุกรุกแผ้วถาง ปลูกยางที่ทำกินไร่สองไร่บุกเข้าไปอยู่ในเขต อาจจะเป็นเขตอุทยานหรือเขตอย่างอ่ะ คือเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วก็ไปก็เฮ็ดกินมาเนาะ แต่ว่าด้วยนโยบายที่นี่ ไอ้ด้วยนโยบายของรัฐบาล ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ผมอย่างเราไอ้คนที่เฮ็ดงานระดับพื้นที่ตีบ่นี่ ก็ไปจับชาวบ้านมาก็ติดคุกติดตาราง แต่มันเป็นน่าสังเกตว่าไอ้คนที่ เป็นนายทุนนี่หรือบ่ถูกจับไอ้ที่เป็นร้อยๆไร่น่ะบ่ถูกจับ อยู่เล่นไหน อยู่เล่นนี่บ่ ไปทางชุมแพ กาฬสินธุ์ ตรงเลยครับบ่ต้องลงอุโมงค์บ่ลงอุโมงค์ดอก ค่อยย่องไปเอาค่อยย่องไปเอา ไปซ่าๆใจเย็นๆ ชิดขวาเอาชิดขวาไปไส เลี้ยวขวาบ่ ถึกแล้วเลี้ยวขวาบ่ด้านอยู่หม้องไหน ขวาเอา คือวางสั่นขวาติ เอาขวากับขวา ด้านยุ่งเลย เดี๋ยวก็ออกเบิ่งเขาก่อน ว่ามันด้านยุ่งไหนจะเข้า เฮ้ยมันเห็นด่านกันไหมถ้าได้เห็นด่านอยู่หน้าไงนั่นละอ๋อ <laughs> เดี๋ยวแม่ละห่วยเบิ่งกันตัว เขาสิเฮ็ดจังไดได้เนี่ยเขาสิ วางแผนตัว เขาต้องมีการล่อการหยังพร้อมล่ะแม่ ใส่อยู่หม้องไหนมีแต่ไฟเขียวไฟแดงล่ะพอ ตกลงเลี้ยวขวาแม่นบ่ ลูกพ่อบ่มีหยังเลย อยู่ด้านแยกหน้าเลยเข้าใจแยกหน้านี่มันแยกแล้ว ด้านอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ออกมาซ้ายชุมแพหรือว่าขวาเนี่ยด้านข้างหน้าถูกแล้วสามเหลี่ยมน่ะมันบ่มีด่านน่ะ มันอยู่หม่องใด ขวาอ้าว ขวาแล้วสิไปขวากันซั่น มันหลบมุมมันสิหลบไปไส บ่มีดอก เห็นแต่ป้อมมันแล้วนี่ หลบอยู่ จุดกลับรถมองใด ตัวกันมาอีกเลยดินี่ สิล่อมันอยู่นี่เอาคนมาล่อแล้วนี่ บ่เห็นนะครับ เลี้ยวขวาสิเลี้ยวขวาไปพุ่นละ เอาสิได้นอนบ่มื้อนี้ บ่ต้องนอนหัวมันติ ป้าหันไปดู ดูไม่ทันป้าหันสิให้หันไปใส่ มันบ่มี ซ้ายก็บ่มี ซ้ายก็มืดนะมาแต่ทางชุมแพ ขวาก็บ่มีมีแต่อยู่ในป้อมแต่ว่าป้อมเปิดไฟอยู่ เดี๋ยวที่รถอยู่รถนี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึง ขวาสิไปขวาบขสนั่นล่ะ เดี๋ยว เอามือนี้มาแจ้งจับตำรวจโดยเฉพาะอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ไปใช้มือเพราะว่ามืออื่นสิแจ้งจับตำรวจอยู่แล้วมืออื่นนี่ของแท้ของแท้ ของแท้ เพราะว่าไม่เห็นภารกิจยิ่งใหญ่อยู่แล้วมืออื่นนี่ พ่อคืนนี่แจ้งจับข้อมคืนนี่แหละ ใส่ด่านเมาอ่ะบ่มีดอก เห็นบ่ เห็นมา บ่มีบ่มี <laughs> สงสัยเก็บเรียบร้อยมันมีอีหลีบ่ มันบ่มีเลยนี่ นี่สงสัยอยู่ ตัวแต่เล่าอยู่นี่แหละบ่ติเลียตัวเล่าติบอกไปใส่เล่าก็ไปได้นั่น <laughs> เสียคนง่ายคือหยังนี่ เราไปหยังบ่มีก็คือบ่มีนั่นล่ะ บ่มีเพิ่นอาจสิเก็บไปแล้วบางนึงอาจสิมีก็ได้บ่เป็นหยัง ถ้าจะใส่เบ็ดกับมันก็ได้แน่บ่ได้แน่นั่นล่ะ แม่นบ่แม่นบ่พ่ออีหลีทีบางนึงหั่น เนี่ยผมจะไปซอกนี่มันเคยอยู่ในซอกนี่เดี๋ยวผมจะไปซอกนี่ มวยมาแล้วมวยอ่ะมวยอันบักกันนั่นน่ะมันถ่ายทอดราชดำเนินมาแล้วเด้อมวยน่ะ โอ้ยด่านตั้ง4 ทุ่มใส่มื้อเช้าที่ไปแจ้งความจะเช้าอีก จะให้ไปนอนในตัวมื้อคืนหรือบ่ได้นอน ตรงไปชุมแพพ่อแม่เด้ตรงไปออกกสินตัวนี้ เอ้า ปรึกษากฎหมายวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ยังมาเช้ามีอยู่ วันอาทิตย์ยังมาเช้าอยู่ แต่ช่วงบ่ายไปแล้วบ่ต้องมาวันอาทิตย์วันผมเบิ่งมวยผมมักมวยผมเบิ่งมวยดิอย่ามาเลยวันอาทิตย์ตอนบ่าย เริ่ม4 ทุ่มบ่ได้มาแล้ว พัก อาบน้ำอาบท่า มวยช่องไหนมวยราชดำเนินน่ะที่เขาเจ้าตีมวยเดิมพัน4 ล้านบาทนะเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดอยู่เนี่ย ช่องไหนบุเนี่ยผมถ่ายทอดช่องไหนอ่ะ ลองเข้าไปว่าไงมีถ่ายทอดอยู่ จักช่องไหนอะครับไปเบิ่งเอานี่บอกว่าช่องน้า21บ่3 ทุ่มขึ้นไปที่อ่ะ ตรงไปนาเพื่อบ่ได้ไปสิไปหาที่พัก แล้วก็สิไปยุติอยู่ใกล้ๆที่พักเพราะว่าเดี๋ยวสิรู้ว่าพิกัดอยู่ที่ผมสิบ่ได้ส่งพิกัดอีกแล้ว <laughs> ลูกทัพบกเมืองดอกบัว ไปหารถลุงรถ เนี่ยผมเคยพออยู่ในช่องนี้แหละ เคยพออยู่ในเนี่ยเคยพออยู่ น่าจะเป็นโรงแรมเอียงวะอยู่นี่ เขาไปเบิ่ง นี่ก็ได้ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันไหมได้ค่อยสิยุติการถ่ายทอดกันยุติการถ่ายทอดกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวสิไปถ่ายทอดอยู่ในห้องดอกขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ